สวัสดีค่ะ เจียซุปเปอร์แซ่บค่ะ ลูกชิ้นนึ่ง หอมฟุ้งเลยค่ะ เปิดมาก็ได้กลิ่นสมุนไพรหอมฟุ้งเลย ลูกค้าเดินผ่านต้องถอย เดินกลับมาซื้อทุกคนเลยค่ะ ลูกค้าบางคนก็หยิบปุ๊บก็ หยิบกินได้เลย เพราะว่าร้อนๆ จะหมดแล้วค่ะ วันนี้เหลือไม่กี่อย่างแล้วมี ก็เหลือไส้กรอกหมูไส้กรอกเอ็นหมู แล้วก็ไส้กรอกแดง แล้วก็ไส้กรอกนม เหลือไม่มากแล้ว น่ากินมากๆเลยหอมฟุ้งเลยค่ะเพื่อน เหลือไม่กี่อย่างแล้วค่ะ หอมฟุ้งเลย ลูกชิ้นนึ่งยำฟรีลูกชิ้นนึ่ง น้ำจิ้มรสเด็ด เจียซุปเปอร์แซ่บค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด แล้วก็มีน้ำจิ้มหวาน มีสามน้ำจิ้มให้เลือกนะคะ ฝากทุกเมนูของเจียซุปเปอร์แซ่บด้วยนะคะ ลูกชิ้นนึ่งยำฟรีลูกชิ้น แล้วก็มียำลูกชิ้น น้ำจิ้มรสเด็ดด้วยค่ะ แล้วก็มียำ เจียยำแซ่บ แล้วก็มีซุปเปอร์ขาไก่ ฝากทุกเมนูของเจียซุปเปอร์แซ่บด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนค่ะที่จำที่ติดตามเจียซุปเปอร์แซ่บค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ หอมฟุ้งเลยค่ะ